ทันไหมเนี่ยเด็กคนนี้ดูรถไฟอยู่เนี่ย โอ้ รถไฟ ยาวมากเลย เด็กคนนี้ดูใหญ่เลยเนี่ย ตอนนี้ เรากำลังจะข้ามทางรถไฟไปแล้วนะ ทิกเกอร์ เราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเค ไปกันเลย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ดูสิดูสิทิกเกอร์ทำอะไรอยู่ กำลังนั่งลุ้นอยู่เลย โอ้ ดูสิรถติดมากเลยตอนนี้ กำลังข้ามทางรถไฟนะ เตรียมตัวตึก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 อุ้ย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  อุ้ยต้องระวังนะทิกเกอร์ ต้องระวังมากเลยนะทางรถไฟ กลัวไหม กลัวเรากลัวไหม ทิกเกอร์กลัวไหมครับ
กลัว
เราพร้อมหรือยัง พร้อมไม่พร้อมขอเสียงหน่อย
พร้อม
โอเค ไปกันเลย ปึ๊บ